คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow อีกแล้วนะครับผมคลิปนี้นะครับ ก็ตามเคยเลยครับ ทุกคนก็มาไล่ดูนะครับ แล้วก็เล่นตามคำขอคนดูอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะ ก็มีคนดูนะครับ ขอมาว่า ขอเกมพ่อมดผู้วิเศษค่าย อาร์ ที หน่อยค่ะ โอ้โห จัดไปครับก็มา น่าจะขอมาได้วันหนึ่งแล้วนะครับทุกคน แต่ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ผมเองตอนอัดตอนอัดเล่นน่ะทุกคน ผมก็อัดแล้วก็ลืมดูนะครับ ไม่เต็มจอนะครับ ก็ขออภัยด้วยแล้วกัน แต่ก็ยังจะเห็นรายจ่ายทั้งหมดนะครับ แล้วก็ยอดเงินจำนวนเงินอะไรเบ็ดเบิดอะไรเห็นครบนะครับ แค่ไม่เต็มหน้าจอนะครับ ขออภัยด้วยแล้วกันนะคลิปนี้นะ ก็ <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ โอเคก็เล่นอยู่ในเวลานะครับห้าทุ่มครึ่งนะครับ มาดูกันนะครับ เกมนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับห้าทุ่มครึ่งนะ พ่อมดน่าจะเป็นเกมนี้แหละทุกคน ค่าย อาร์ ที เนาะ โอเค ไปดูกันเลย ก็เอาทุนมา ห้าร้อย นะครับ ทุนสำหรับค่าย อาร์ ที จะอยู่ด้านซ้ายบนนะครับทุกคน เบ็ดอะไรก่อนดี อืม เบ็ดห้าก่อนเนาะ ไปครับ ไม่รู้ว่ามันมันเป็นพ่อมดวิเศษนำโชคแบบไหน จะวิเศษจะพิเศษแค่ไหน หรือว่าจะเสกได้แค่ไหนนะครับทุกคนในช่วงเวลาแบบนี้ลองมาดูกันเนาะ เอาโบนัส เกือบมา เอ้ย ล็อกไหม โอ้โห ไหลเฉย อะไรครับเนี่ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ <laughs> เอามาอีกแล้วครับทุกคน ไหล ไหล ไหลผ่านเฉย อะไรกันเนี่ย ไม่ได้นะ โอ้โห พ่อมดเล่นเราแล้ว <laughs> มันคืออะไรอะโบนัสได้อะไร เอ้า มีดอกไม้ทองคำอะไรด้วยนะ น่าจะเป็นเกมมี น่าจะได้หลายอย่างนะครับทุกคน ถ้าเกมสไตล์นี้เนาะ หรือเปล่า <laughs> สามร้อยแล้วครับตอนนี้ โอ้โห ที่เงียบนี่ไม่ได้หายไปไหนนะทุกคน คือดูหน้าไลน์ไม่มีอะไรเลยนะครับ เอามาแล้วครับ พอบอกไม่มีอะไรตอนนี้พ่อมดมาครับ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น การเปลี่ยนแปลงของโชค เอ้า จะเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรยังไงเอ่ย โอ้โห ไม่มี มีอะไรไหมเนี่ย อุ้ย เป็นหมวกพ่อมด เอ้า เป็นสมุด เอ้า เป็น เป็นอะไรครับเนี่ย โอเค ได้อันนี้นะทุกคนเหมือนดาวกระจายอ่ะ มันเป็นอะไรไม่รู้ รางวัลใหญ่ สามร้อยเก้าสิบห้า ครับ รางวัลพิเศษครับทุกคน ตอนนี้เป็น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วครับผม โอ้โห มีฟีเจอร์แบบนี้ด้วยเหรอนี่ กำลังบ่นเลยว่าไม่มีอะไรนะครับ <laughs> กลับกลายว่าเป็นว่ามีรางวัลใหญ่มาให้เราแล้วนะครับ ตอนนี้นะทุกคน จะต้องเพิ่ม bet แล้วแหละ bet สิบนะ จัดไป สัญลักษณ์ไว้ซ่อน กันซ้อนกันแล้วเพื่อรับรางวัลมหาศาล อ๋อ ก็เล่นสดๆใหม่ๆเลย เกมนี้ไม่รู้เลยจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่เคยเห็นด้วย ก็เลยไม่รู้เรื่องนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็รู้สดๆเลยไปกับพร้อมๆกันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเนาะ เอ้า โอ่งอะไรเนี่ย มีมาอีกแล้วครับ ฟีเจอร์อะไรครับ อันนี้ เอาแล้วไง เฮ้ย เอาตังค์ตกลงมาทุกคน โห ไปเศษตังค์เต็มเลย จะได้สักเท่าไหร่ครับเนี่ย ร้อยหนึ่งไหม โอ้โห ร้อยหนึ่งจริงด้วยครับทุกคน เดาอย่างแม่น ทำไมซื้อหวยไม่แม่น เอ้ามาอีกเหรอ เฮ้ย มีอีก ก็มาดิครับ สองร้อยไป สองร้อยผ่านแล้วนะตอนนี้ สองร้อยสามสิบหมดยัง โอ้โห หมดแล้วครับรอบนี้ จัดมา ตอนนี้ก็น่าจะเป็น เก้าร้อยหกสิบ โอ้โห แป๊บเดียวได้กำไรครับทุกคน พอได้แล้วเนี่ย ฟีเจอร์มาแน่นๆเลยครับทุกคน มีอีกไหมอ่ะ ฟีเจอร์อะไรอ่ะ ขอมาต้องจัดให้จัดเต็มไปเลยครับทุกคน น่าจะเป็น น่าจะคลิปเนี้ย ผมเห็นน่าจะมีแค่นี้เนาะ สำหรับคนที่ขอมาน่าจะหมดแล้วนะครับ ถ้ายังไม่หมดหรือว่าผมอาจจะ มองไม่เห็นใครก็ <laughs> ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ ทักกันมาแล้วก็ท้วงกันมาเลยนะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูเลยเนาะ แต่สำหรับเกมนี้เหมือนเกมสุดท้ายแล้วที่ผมไปไล่ๆย้อนไปดูมานะครับ ก็ พรุ่งนี้น่าจะเจอกันใหม่นะครับ พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้เล่น ตามคำขอ หรือว่าถ้ามีคนขอมาใหม่ก็ต้องเล่นนะครับ ทุกคนไม่อยากจะพอกไว้นานเนาะ เมื่อกี้เหมือนจะมีฟีเจอร์อะไรนะ ทุก ทุกคนแต่มันไม่ขึ้นมานะ bet สิบเอาเรื่องนะเนี่ย bet ยี่สิบจะเป็นยังไง ขึ้นมาแปดร้อยแล้วทุกคน มีกำไรนิดหน่อย เพราะฉะนั้นเราเพิ่ม bet ได้อย่าไปเกรงนะ ถ้าเข้าอีกก็ถือว่าจะได้เพิ่มอีก หลายๆหน่อย แต่ตอนนี้ทำไมดูเหมือนว่าจะลงอย่างเดียวเลยนะครับทุกคนเอาได้แล้วแปดบาท เอออะไรครับเนี่ยเอาดอกไม้ทองคำเป็นตัววายด้วยเหรอ ก็พอได้เล่นนะเกมนี้ เอาเฮ้ยมาอีกแล้วทุกคนอ๋อถ้าสมมุติว่าหน้าลายหมุนแบบค้างๆอยู่อ่ะ ไม่ได้เป็นที่เกี่ยวกับเน็ตไม่ได้อะไรนะแต่จะมีฟีเจอร์อุ้ยฟีเจอร์พ่อมดมาแบบนี้นะครับทุกคน เอาแล้วไง ดอกไม้ทองคำเอาวาดไป ดอกไม้ทองคำ จัดไปครับ เป็นตัววายหรือเปล่าโอ้โหจัดซะสวยเลย ช่องสองกับสามเองเหรอ แค่เนี้ย ปะโถ ก็ได้ไม่เยอะดิสองร้อยเองอะทุกคนเก้าร้อยแล้วครับตอนนี้โอ้โหกำไรสี่ร้อยแล้วนะกำลังมันเลยฟีเจอร์มาหลายอย่างซะเหลือเกินนะเดี๋ยวเราไปต่อนะครับทุกคนไม่หยุดแค่นี้แน่นอนเพราะว่ากำไรอยู่แล้วนะแล้วก็เอาเป็นว่าเราเอากำไรเนี้ย วัดต่อไปนะครับ โอ้ยอะไรทักมาอีกแล้ว ดึกดึกดื่นดื่นก็ยังจะลงอะไรกันอยู่นะ <laughs> ก็โหคลิปนี้เสียดายนะ ประมาณครึ่งหน้าจอเองนะเนี่ยแต่ก็มองเห็นครบนะครับมีมีมียอดเงินอยู่ด้านซ้ายมุมบนแล้วก็ ซ้ายล่างนี่คือเป็นเบ็ดนะครับทุกคนและขวามือเป็นที่กดสปินนะครับก็ยังยังถือว่าเต็มอยู่ผมเองอัดแล้วก็ลืมดูนะครับอะไรกันก็ไม่รู้นะอัดตั้งนานพอว่าอัดเสร็จแล้วมาดูอ้าวไม่เต็มจอ <laughs> ก็เลยต้องลงนะครับทุกคน เดี๋ยวก็คือต้องแจ้งไว้ก่อนเลยเนาะขออภัยด้วยแล้วกันนะครับอุ้ย นี่ถ้ามาสามช่องจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันจะมีอะไรไหมอ่ะ ไอ้รูปเนี้ยเนี่ย มันเหมือนรูปเกือกม้าเลยอ่ะ เอาค้างอีกแล้วมาอีกแล้วครับพ่อมดครับทุกคนโอ้ย เสกยับยับเลยครับคืนนี้ สุ่มเอาอีกแล้วดอกไม้ทองคำนะครับรอบนี้ ผมว่าเหมือนไอ้พ่อมดมาแบบฟีเจอร์เหมือนฟีเจอร์ครั้งแรกอะผมว่าโอเคอยู่นะ โอ้โห ล่อหัวท้ายอย่างนี้เลยเหรอรอบนี้โอ้โหมุม <laughs> เล่นอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ยยังไม่หมดโอ้โหหมดแล้ว เอาลงมาเพิ่มนิดหน่อยทุกคนดอกนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยสองร้อยห้าสิบสอง ก็ได้อยู่ประมาณสองร้อยนี่นะเนาะฟีเจอร์นี้ มันต้องเรียงกันสวยๆหน่อยเนาะ เปิดโทโบหน่อยแล้วกัน สองร้อยยี่สิบมาได้ไงครับเนี่ย เสียดายโบนัสรอบแรก เหมือนจะล็อกให้แต่ก็ไม่ล็อก เออ ดอกไม้ทองคำจัดมาอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับทุกคน ตอนนี้เป็น หนึ่งพัน แล้ว กำไร ห้าร้อย แล้วครับทุกคน มีกำไรต่อนะครับ แบบนี้ ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกันเนาะทุกคน เผื่อมันจะขึ้นอีก แต่ถ้ามันไม่ขึ้นจริงๆ เดี๋ยวเราก็หาเอากำไรที่ ที่เราได้เนี่ย ถอนนะครับ ทุกคนจะไม่ลงจากทุนแล้วนะครับ มีกำไรก็เอาไว้เท่าไหร่เท่านั้นไม่เป็นไร แต่เราอยากจะรู้ว่ามันจะได้เพิ่มหรือเปล่าแค่นั้นเองนะ เอามาแล้วครับทุกคน นี่ไงตัดสินใจมาถูกหรือเปล่า รางวัลนำโชค อ๋อ โอ่ง ไอโอ่งที่ว่ามีเงินตกลงมา น่าจะมีฟีเจอร์อยู่ประมาณนี้หรือเปล่านะครับ ส่วน ส่วนอะไรนะโบนัส ผมเองไม่ได้เข้านะครับ ก็เลยยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจบนี่พอเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้นะครับทุกคน โอเค มีต่อนะ โอ่งใหญ่ขึ้นนะ อุ้ยสามร้อยแล้วทุกคน โอ้โห มาใหญ่เลยยับเลยครับทุกคน สี่ร้อยพัน เอาแล้วไง เท่าไหร่ครับเนี่ย สี่ร้อยแปดสิบ โอ้โห เอ้า มีต่อด้วย เฮ้ย โอ่งใหญ่ขึ้นมาอีก ห้าร้อยแล้ว เอ้า ก็มาดิ เท่าไหร่ครับเนี่ย หกร้อยแล้วครับทุกคน เอาแล้วไง เจ็ดร้อยครับ โอเค เต็มโอ่ง เจ็ดร้อยหกสิบ ไม่พอได้ยังไงครับ แค่นี้คือพอใจแล้วนะครับ ถอนพันหกแล้วกันเนาะ โอเค อีกหกสิบข้างหลังเรา เราปั่นวัดต่อนะ โอเคทุกคน เอ้า ยังได้อีกรอบหนึ่งนะ <laughs> โอ้โห ก็สุดจริงๆเลยนะครับ สำหรับเกมนี้พอได้เล่นนะครับ ฟีเจอร์หลายอย่างดีอย่างนี้น่า น่าเล่นนะ ค่าย อาร์ ที ก็เอาเป็นว่าไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ขอมานะครับ ก็เล่นให้ดูแล้วอยู่ในช่วงเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับ ลองดูนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แอดเองก็เล่นได้ประมาณนี้ คนอื่นผมไม่รู้หรือว่าคนที่ขอมาเอาไปเล่นแล้วอาจจะไม่เหมือนกัน มันเป็นที่จังหวะและดวงแต่ละเว็บพอดี มันไม่พอดีกันอะ มันไม่ ไม่ใช่พอดีนะ <laughs> มันไม่พอดีกันนะครับ ก็เอาเป็นว่าไว้เท่านี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนแล้วก็จะได้ไม่พลาดพลาดคลิปใหม่ๆนะครับทุกคนของช่อง Tomorrow นะครับ ก็อย่าลืมเข้ากลุ่มไลน์กันไว้ด้วยเน้นย้ำนะครับ เดี๋ยวรอแจกทีเดียวเนาะโอเค ก็เดี๋ยวเจอกันน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ฝันดีแล้วครับทุกคน บายครับผม